มาดูการมวยนี่คล้ายมวยเงินหลายๆหมื่นแล้วขวาอีกทีหนึ่งของโอ้หล่นเลยบุญมีนะครับ กรรมการผู้ห้ามนี่ห้ามแบบ รวดเร็วเลยทีเดียวปิยะเหลงสุดใจ พลิกเหลี่ยมนิดหนึ่งโยกแสนชัยกระชากอีก บุญมีปล้ำเลาะรัด พลิก แม่นี่อายุ16แม่ชุดนี้น่ารักจริงๆ ชกและอนาคตไปไกลนะครับกระชากอีกนิดหนึ่งโยกแสนชัยแม่กรรมการปิยะนี่ต้องยอมรับเลยนะครับเซฟจริงๆตัดล่างอีกทีหนึ่งเดินแล้วบุญมีฮุกซ้ายเดินอีก มานี่แหละครับเร้าใจจริงๆเริ่มคู่แรกยก3ใครดีใครอยู่แล้ว ตอนนี้ บุญมีปล้ำเด้งตีตลอด อ้าวอ้าวมาอีกรอบหนึ่งมีเฮ เอาเข็นเลยปล้ำตี มาชุดนี้ ชกแล้วนี่เราติดตามชมนะครับ